อบถามมาว่ากาแฟนางบีทานแล้วใจสั่นไหม แล้วใครดื่มได้บ้างนะคะ วันนี้จะมาตอบข้อสงสัยนะคะ คนที่กำลังให้นมบุตรนะคะ ไม่สามารถดื่มได้นะคะ แล้วก็คนที่มีภาวะแพ้กาแฟนะคะ ก็ไม่สามารถดื่มได้นะคะ กาแฟนางบีนะคะ เป็นกาแฟรสคาปูชิโน่นะคะ คนที่ดื่มกาแฟทั่วๆไปก็สามารถมาดื่มกาแฟนางบีได้ ที่มันมีจุดแตกต่างนะคะ กาแฟนางบีมีส่วนผสมจากสารสกัดส้มแขกนะคะ ช่วยดีท็อกนะคะ เอ่อ เผาผลาญระบบลำไส้นะคะ เมื่อเราดื่มไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เรามีการดีท็อกลำไส้นะคะ มีปัญหาสำหรับคนที่ท้องผูกนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ยาระบายนะคะ มันจะช่วยให้เรานะคะ ถ่ายแบบไม่ปวดท้องบิดนะคะ